ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Funny Cat Family นะครับ กล่องที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ ก็คือกล่องรองเท้านะครับ รองเท้าวิ่ง Nike นะฮะ และเมื่อเห็นคำว่า by you ตรงกล่องเนี่ย ก็หมายถึงรองเท้า Nike ที่เราออกแบบเองให้ทาง Nike เป็นผู้ผลิตนะครับ ผลิตตามสีสเปคนะฮะ ตามที่เราเป็นคนออกแบบนะครับ Nike by you ผมจะมา unboxing ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ กล่องเป็นกล่องสีขาวนะครับ ด้านหน้าแบบนี้ ด้านข้างก็มีคำว่า CRTM นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น Nike รุ่น Tempo Next% นะครับ ที่ผมออกแบบเองนะครับ เลข 43 ที่เห็นก็คือไซส์ 43 นะครับ 9.5 US หรือ 43 นะครับ ความยาวเท่ากับ 27.5 cm นะครับ กล่องจะมีรูตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเปิดดูไปพร้อมกันครับ เป็นลักษณะกล่องเลื่อนออกมาจากด้านข้างแบบนี้นะครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ ด้านในจะมีกระดาษหุ้มรองเท้าไว้อีกชั้นหนึ่งนะฮะ แล้วมาดูรองเท้าไปด้วยกันครับ โอ้โห เห็นแวบๆ สวยงามมากครับ นี่ครับ Tempo Next% สีส้มนะฮะที่ผมออกแบบไว้นะครับ ผมเรียกรองเท้าคู่นี้ nickname ของมันว่าเจ้าโงกุลนะครับ เพราะผมชื่นชอบตัวละคร Goku หรือหงอคงนะฮะในยุคที่ผมดูตอนให้ดูการ์ตูนตอนเด็กๆนะฮะ หรือเรียกกันว่าโงกุลนะครับ เรียกชื่อไหนก็ได้นะครับ ดังนั้นสเปคการออกแบบของผมเลยจะใช้สีส้มนะครับ เป็นชุดของสำนักผู้เฒ่าเต่านะฮะ ตัดกับพื้นสีฟ้า แกมน้ำเงินแบบนี้นะฮะ ดูแล้วมันคล้ายๆกับ ดูแล้วมันนึกถึงชุดที่โงกุลเขาใส่นะครับ เชือก ผมเลือกเป็นแบบเชือกที่เป็นตัวล็อกนะครับ อ๋อ จับดูแล้วก็ ลักษณะเชือก ล็อกแบบนี้ของ Nike ไนล่อน นุ่มกว่า ที่ซื้อแยกต่างหากที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้เยอะทีเดียวครับ แบบนี้น่าจะไม่มีอาการ รัดปวดฝ่าเท้านะฮะ โอ้ นุ่มมากๆเลยครับ แล้วก็นี่เขาแถมอะไรมาครับเนี่ย แถมเข็มกลัดนะฮะเนี่ยที่ดูตอนนี้นะฮะ เป็นเข็มกลัดลวดลายต่างๆ 5 ลวดลายนะครับ ซึ่งตอนเรา เลือกให้ทาง Nike ผลิต รองเท้า by you ของเราเนี่ย เราสามารถให้ ปั๊มลายแบบนี้นะฮะอย่างลาย กะโหลก ลายกะโหลกนะฮะลายกะโหลก ลายหมาป่า เนี่ยเราสามารถให้เขาปั๊มได้ ซึ่งถ้าปั๊มเนี่ยมันจะอยู่บริเวณนี้นะฮะแต่ผม เห็นว่ามันไม่ค่อยสวยฮะก็เลยไม่เอาเลยให้โล่งๆแบบนี้นะครับ และก็ไม่ ต้องปั๊มตัวอักษรอะไรลงไปบริเวณส้นเท้านะครับ ที่จริงเนี่ยถ้าเราออกแบบเองเราสามารถใส่ ตัวอักษรน่าจะบริเวณนี้นะฮะ ผมขอใช้แบบเดิมๆนะครับ <coughs> ก้อน Zoom Air นะครับ เลือกเป็นสีดำเพื่อให้ตัดกับ สีส้มลายเพลิงแบบนี้นะครับ Tempo Next% นะฮะที่ทาง Nike ให้ ความหมายของมันไว้นะฮะว่าเป็นรองเท้าสำหรับการใส่ฝึกซ้อมนะครับ มีก้อน Zoom Air 2 ก้อนบริเวณด้านหน้านะครับ ชั้นของ โฟมก็แบ่งเป็น 2 ชั้น ส่วนหลังตรงนี้นะฮะมีการแบ่งชัดเจนนะครับ ส่วนหลังตรงนี้นี่จะเป็นก้อนโฟมที่เรียกว่า React นะครับ มีความทนทาน เป็นโฟมชนิดเดียวกับ Zoom Fly 3 นะครับ ส่วนก้อนโฟมตรงนี้เนี่ยที่เขียนคำว่า Zoom X นะครับ ตรงนี้ลากยาวมาจนถึงด้านหน้า จะเป็นโฟม Zoom X ซึ่งเป็นโฟมชนิดเดียวกับรุ่นพี่อย่าง Alpha Fly นะครับ ดังนั้นอารมณ์ในการวิ่ง ผมคาดว่าถ้าเราวิ่งลงหน้าเท้าเนี่ย เราก็จะใช้คุณสมบัติของโฟม Zoom X คู่ไปกับ ก้อน Air Zoom 2 ลูก ตรงฝ่าเท้าด้านหน้าเนี่ยผมว่า feeling มันน่าจะคล้ายรุ่นพี่อย่าง Alpha Fly ซึ่ง Alpha Fly นั้น ราคา ป้ายที่ขายที่บ้านเราก็ 9,400 บาทนะฮะ ผมก็ยัง ไม่มีโอกาส ซื้อมาใช้นะฮะ ก็เลย ซื้อ รุ่นน้องของเขามาก่อน ตัวนี้นะฮะ Tempo Next% นะครับ by you ออกแบบลวดลายเองนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกข้างนะครับ อันนี้เป็นข้างซ้าย ข้างขวาก็ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ สวอตไนกี้ผมเลือก ให้มีรูปลักษณะเป็นลายเพลิงเช่นเดียวกันนะฮะ คล้ายๆกับเมฆลอยฟ้าของโงกุนนะครับ ที่วิ่งผ่านท้องฟ้า นะครับ ผมก็เรียกนิคเนมของรองเท้าคู่นี้ของผมเองนะฮะว่า เจ้าโงกุนนะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเอาไปใส่ซ้อม หรือว่าใส่ลงงานวิ่งนะครับ เพราะ เห็น เพจรีวิวรองเท้าวิ่งหลายๆคน ใช้รุ่นนี้ไปแล้วเนี่ย บางรายนะฮะมีปัญหา ก้อน Air Zoom รั่วนะฮะหลังจากใช้ไปไม่กี่สิบกิโลนะครับ ก้อน Air Zoom ก็รั่วแล้วนะฮะ ตกลงไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อรองรับการซ้อมที่หนักหน่วงแค่ไหนนะฮะ กับอีกบางส่วนก็รีวิวว่าเป็นรองเท้าที่ใช้แล้วคุ้มนะฮะ วิ่งได้หลายร้อยกิโลนะฮะ และก็เป็นรองเท้า ตัวที่นอกจากจะใส่ซ้อมเนี่ยจะใส่วันงานวิ่งทำ New PB สถิติใหม่ก็ได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ก็เรียกว่า หวยจะออกที่ใครนะครับ ซื้อคู่นี้มาแล้ว มันจะใช้การได้ยาวนานแค่ไหนเนี่ยผมว่าขึ้นอยู่กับ ดวงของ เราด้วยนะฮะ Air Zoom นะครับ ผม เช็คไปด้วยกันก้อน Air ยังแข็งแรงนะฮะยังไม่แตกไม่รั่วเนี่ยต้องเช็คกันก่อนนะฮะ ถ้ามี รอยแตกรั่วก็จะได้ส่งทางไนกี้ส่งคืนนะฮะ โอเคครับ ผมสัมผัสโฟมของส่วนหน้าที่เป็นโฟม Zoom X แล้วเนี่ยมีความนุ่มเหมือน next% นะฮะ แต่การขึ้นรูปมันขึ้นรูปแบบเรียบๆเวลาจับแล้ว อารมณ์มันไม่เหมือนโฟมของตัว next% แต่จับโฟมในส่วนของด้านหลังที่เป็น React จับแล้วรู้เลยฮะว่าเป็น โฟมตัวเดียวกับ Zoom Fly 3 นะฮะรู้นะฮะมัน หนึบๆนุ่มๆนะฮะหนึบๆนุ่มๆ แต่พอมาจับที่ Zoom X มันจะมีความ เบาๆของมันนะฮะการขึ้นรูปคนละอย่าง คุณสมบัติของโฟมก็คนละอย่างนะครับ ด้านในมีป้ายไซส์บอกไว้นะเดี๋ยวผมขอ ดูด้านในแป๊บหนึ่ง โอ้ด้านในนี่ค่อนข้าง limited มากฮะผลิตเมื่อวันที่10ตุลาคม2020นะฮะเขียนไว้10ตุลา2020ก็น่าจะเป็นช่วงที่สั่งให้ Nike ผลิตมัน limited มากฮะเป็นรุ่น by You ที่เราออกแบบเองนะฮะ เนี่ยนะครับ สำหรับ รุ่นนี้เนี่ยผมยังคิดไว้นะฮะว่า จะขอติดแผ่นกันสึก สักหน่อยนะฮะเสียดายนะฮะพูดง่าย ออกแบบมาก็อยากจะให้ รักษาความสวยงามของมันไว้ เดี๋ยวจะรีวิวนะฮะว่ารองเท้ารุ่น Tempo เนี่ย เท่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเห็นใครติดแผ่นกันสึกนะเพราะว่ามันเห็นไหม ดอกยางมันเป็นร่องนะฮะดอกยางเป็นร่องแล้วมันน่าจะติดยากนะฮะ ส่วนหน้าเท้าก็เป็นร่องเวลาติดนี่น่าจะหลุดลอกง่ายแน่ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ อย่าใช้ไดร์เป่าผม เป่า ลมร้อนเวลาติดกันสึกเด็ดขาดรุ่นที่มีก้อนซุมแอร์นะครับ เวลาเจอความร้อนเนี่ยโอกาสรั่วหรือแตกมีสูงนะฮะดังนั้น ถ้าจะติดแผ่นกันสึกให้รองเท้าที่มีก้อนซุมแอร์ อย่าเป่าไดร์ลมร้อนเด็ดขาด ผมคงจะใช้ เป่าแผ่นกันสึก โซนั่นน่ะ ด้านนอกซะก่อน ก่อนจะแกะมาปิดตรงนี้นะฮะดังนั้นเมื่อปิดแล้วอย่าเป่านะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะฮะว่ามันติดแล้วมัน แน่นแค่ไหนยังไง ดูไปพร้อมกันพร้อมกับการ test การวิ่งของผมนะครับกับคู่นี้นะฮะ เจ้าโงกุน Goku Nike Tempo Next% เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับการ test run รองเท้าคู่นี้และการ รีวิวแผ่นกันสึกว่าติดไปกับรองเท้ารุ่นนี้แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ลาไปก่อนฮะเจอกัน สำหรับคลิปถัดไปสวัสดีครับ